ก็แน่นอนครับราชบุรีเขาเขาต้องชมเขาด้วยเขาเล่นเขาทำเกมมาดีด้วยแล้วก็
ครับ
เขามีจังหวะหลายๆลูกที่เขาจะได้ไปเจอว่าโชคดีอย่างที่เรา เรายังรักษาสกอร์ได้แล้วก็เราทุกคนก็ทำเต็มที่แม้ว่าเราจะแข่งมาติดๆกันมาตลอดแทบจะทั้งเดือนเลยก็ว่าได้
ครับ ครับ ตอนแรกเหมือนจะ rotation แต่สักพักหนึ่งต้องอาศัยประสบการณ์นะ โก้ก็ต้องลงมาประคอง
ไม่ครับเออ ก็เนี่ยมันมันเป็นลูกเกมอยู่แล้วเพราะเรานำอยู่แล้วเราก็ต้องการแต้มเราเราชนะกี่ลูกเราก็ชนะเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับก็
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคโค้ชเขาแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็แฟนบอลที่ตามมาเชียร์ราชบุรีเลยก็เราต้องรักษาฟอร์มแล้วก็เก็บสามคะแนนไปเรื่อย จนจนกว่าจะหมดสิ้นเดือนนี้เพราะว่าเราแข่งติดๆกันก็
ครับ
ทั้งนี้นั้นทุกคนมีมีมี เอ่อมีความสำคัญทั้งทีมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นหรือว่าคนที่เล่นลงไปผมว่าถ้ารวมใจเป็นหนึ่งมันก็ไม่ยากแต่ว่าเราต้องเก็บสามแต้มให้ทุกแมตช์
ครับวันอังคารนี้ต้องต้องต้องเชิญชวนทุกคนนะ โดยเฉพาะวันอังคาร
ก็ สำหรับอุลตร้าเมืองทองหรือว่าแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองทุกคนนะครับก็สนามเราจุได้หลายหมื่นนะครับก็ยังไงก็มาเชียร์กันแน่นเพราะว่าการที่เราไปเยือนเขาเนี่ยกวางโจวเนี่ยแฟนบอลเขามาเข้ามาเต็มแล้วก็ใส่เสื้อแดงกันทุกคนเลยผมอยากให้ทุกคนใส่เสื้อแดงมาเชียร์เราในวันนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนส่งเสียงเชียร์ดังๆแน่นอนครับเราจะทำเต็มที่แล้วก็
ครับ
ถึงแม้ว่าทำแบบที่ผ่านมาจะไม่มีแต้มเลยมีแต้มอยู่แต้มหนึ่งแต่ว่าการที่เราได้ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลทุกทุกคนเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยได้ขอเชิญชวนทุกคนครับเข้าไปที่สนาม
อืม ครับ
เอส ซี จี